สวัสดีครับ เอฟ ซี ศน.สุรพงษ์พากินพาเที่ยวพารู้ อี พี นี้จะพาท่านมารู้จัก หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ กระแสดีมาก แล้วก็ เป็นพิมพ์นิยมสีชายนะครับจะเห็น พิมพ์นิยม B นะครับ ดูด้านหน้านะครับจะมีรอย สายฟ้าฟาด จมูก โต ตาเป็นหมวกแก๊ป นะครับ นะครับ เราจะเห็นว่า มีฐานรองนั่งจีวรจะเป็นวงกลมนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยมีเป็นเขียง นะครับ เส้นหน้าแข้งตรง ครับ ส่วนด้านหลังศีรษะเนี่ยจะเป็น บาทคว่ำนะครับ มีกระแสทองเห็น ชัดเจน นะครับมีเขียงเขียงสูงหน่อยนะครับนิยมสีชาย ริ้วจีวร เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมีรอยตะไบ โบราณนะครับ ใต้ฐานก็ จะมีรอยเดือยตัดนะครับมีตะบันตะไบ ขอบคุณมากครับ